อยากพูดภาษาอังกฤษคล่องขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ สูตรลัด I am 5 แบบช่วยคุณได้ครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้าหน้าหน้า
English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า
โอเคครับคำว่า is am are นะครับ is am are มันก็คือกิริยาเชื่อมใช่ไหมครับ มันทำหน้าที่นะฮะในการ link ไอเดียในประโยคนะครับ ฉะนั้นเรามาลองสูตรแรกกันเลยครับ I am เชื่อมกับคำนามครับ อย่างเช่น I am a teacher I am a teacher ผมเป็นครูใช่ไหมครับ คราวนี้ลองมาใส่ลักษณะนะครับเข้าไปด้วยสมมุติคุณเป็นคนที่เรียนได้รวดเร็ว ลองแต่งประโยคครับ แต่งประโยคนะ เติมคำในช่องว่างตืด I am a fast learner. I am a fast learner. ต่อไปครับ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนดีนะครับแต่งประโยคเลยตืด I am a good person. I am a good person. ลองแต่งประโยคว่า ฉันเป็นคนใจดีฉันเป็นคนใจดี สมมุติเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้หญิงใจดี ลองดูครับตาดา I am a kind woman. โอเค พอคุณเข้าใจตรงนี้แล้วนะ ถ้าจะเปลี่ยนประธานเป็น he she it นะครับ หรือว่าพวก I you we they ก็แค่ไปทบทวนเรื่อง subject verb agreement นะครับ ซึ่งผมมีคลิปอันนี้สอนอยู่แล้วนะฮะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้เนาะ เรื่อง subject verb agreement โอเค ต่อครับ เรื่อง I am นะครับ ฉันเป็นนักเรียนแต่งเลย ตุ้ม I am a student ใช่ไหม ฉันเป็นครูสอนไปแล้ว I am a teacher. ฉันเป็นคนทำงานเป็นทีมตาดา I am a team player. I am a team player นะครับ ฉันเป็นคนทำงานกับคนอื่นได้ดีนะฮะ โอเค คราวนี้เราเข้าใจวิธีการใช้ I am กับคำนามกันแล้วนะครับ แบบที่1เนาะถามว่าคำนามคืออะไรจำง่ายๆเลย ทุกชื่อสรรพสิ่งคือนาม เช่นประยุทธ์ลิซ่าสตรีททาวน์นะครับ โอเคจำไว้แค่นี้นะ ทุกชื่อสรรพสิ่งนะครับ ทุกคนสัตว์สิ่งของ หรือว่าไอเดีย abstract ต่างๆนะครับ เป็นคำนามหมดเลยนะฮะ I am บวกคำนามนะครับ แบบที่เราเรียนกันเมื่อกี้ โอเค ต่อครับ แบบที่ 2 ครับ I am บวกสิ่งที่กำลังทำครับผม โอเค สมมุติว่าผมทำกับข้าวอยู่นะครับ chop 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 โอเค แต่งประโยคครับทาดา สิ่งที่กำลังทำจะต้องเป็นกริยา ing ใช่ไหมครับ คราวนี้ทำกับข้าวนะครับคำว่าอะไรครับ cook ใช่ไหมรวมเป็นประโยคครับ I am cooking. I am cooking ใช่ไหมถ้าจะถามเป็นคำถามนะคุณทำอะไรอยู่ทำกับข้าวอะไรอยู่ What are you cooking? What are you cooking? ถามว่าทำอะไรอยู่ What are you doing? ตอบง่ายๆ I am cooking. I am cooking. ต่อครับกำลังอ่านหนังสือครับ ลองแต่งสิ อ่านหนังสือครับ I am ตัวนี้อะไรครับ ติ๊งดิ้งดิ้ง I am reading. I am reading. คุณทำอะไรอยู่ What are you doing? อ่านหนังสืออยู่ I am reading นะครับโอเค คราวนี้ลองใส่กรรมเข้าไปได้ไหมสมมติอ่านเรื่อง Harry Potter อย่างเงี้ย I am reading Harry Potter. I am reading Harry Potter. ถ้ากำลังอ่านหนังสือทำกับข้าวแต่งไงครับ I am reading a cookbook ใช่ไหมครับ โอเค ต่อครับ <coughs> เรามาดูคำว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย I am doing nothing. I am doing nothing. ลองแต่งประโยคซิว่าวันนี้ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น I am doing nothing. วันนี้ Today I am doing nothing today. I'm doing nothing today. เมื่อเราเอาคำว่า am มาใส่ apostrophe s ใช่ไหมมาแปลงรูปให้มันสั้นลงเป็น I'm นะครับ I'm <coughs> กับ am ต่างกันนะ I am กับ I'm นะครับ เป็นเวอร์ชันสั้นของ I am โอเค ต่อครับฉันกำลังคิดถึงคุณ I am thinking of you. I am thinking of you. ฉันกำลังประชุมอยู่คำว่าประชุมคือ have a meeting ใช่ไหมใส่เป็นกริยา ing ครับ I am having a meeting. I'm having a meeting นะครับ โอเค ต่อไปครับ เรามาพูดถึงความรู้สึกครับผมจำไว้นะความรู้สึกเนี่ยเรามักจะลงท้ายด้วย ed อย่างเช่น ฉันรู้สึกตื่นเต้น I am อะไรครับ ตื่นเต้นต้องมี ed นะ ถ้าเป็นความรู้สึกต้องมี ed เอาออกเสียงเป็น excited. I am excited. ฉันรู้สึกแบบช็อกมากๆI am shocked. I am shocked. สำหรับคนที่ออกเสียง ed ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันต้องเป็นตัวดอเด็ก เป็นตัวเสียงตัวทอทหาร หรือว่าเป็นเสียง id ใช่ไหมถ้าไม่แน่ใจนะครับ ไปดูคลิปสอนนะครับ การออกเสียง ed นะครับ ครบครบทั้งหมดเลยนะฮะมีรายละเอียดสอนอยู่นะครับ ในคลิปเดี๋ยวส่งลิงก์ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับ โอเค ต่อไปครับรู้สึกเบื่อครับ I am bored. อย่าลืมเติม ed นะ ed คือความรู้สึก I am bored. I am bored. โอเค ลองบอกว่าฉันเหนื่อยสิคำนี้ครับ ติ๊งดิงแต่งสิ ลองใส่เข้าไปครับ เหนื่อย I am tired. I'm tired. เหนื่อยมากนะครับ ถ้าจะเป็นแบบ up ความเหนื่อยขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งก็ I am exhausted. I am exhausted นะครับ โอเค คราวนี้ลองมาบอกว่าฉันรู้สึกกังวล I am worried นะครับ สังเกตไหมพวก ed เนี่ยนะครับกริยาที่เอามาใส่เป็น ed เนี่ยมาใช้เป็นความรู้สึกได้นะครับผม โอเค อ่ะ ต่อครับ มาดูเรื่องของ I am แล้วบอกว่าอยู่ที่ไหน โอเค I am at the office. I am at the office. ผมอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ บอกเลยผมอยู่บ้าน I am at home. I'm at home. โอเค ลองบอกว่าฉันอยู่ที่ทำงาน I am at work นะครับผม โอเคนะฮะ ง่ายๆนะครับผมลองดูคำบุพบทอื่นๆบ้าง สมมุติบอกว่าฉันมาตรงเวลาเสมอ I am always on time. โอเค I am always on time. คราวนี้ลองดูพวกสำนวนนะครับบ้างนะครับ สมมุติบอกว่า I am on cloud nine แปลว่าฉันมีความสุขมาก ๆ เลยนะครับ โอเค เอาละต่อครับ เรามาดูอันนี้กันครับ เรื่องของนิสัยครับ นิสัยก็จะเป็น adjective ใช่ไหมจำเพลงได้ไหมทุกชื่อสรรพสิ่งคือ noun เช่นประยุทธ์ลิซ่า Street Town แทนที่ด้วย pronoun สรรพนาม he she it adjective adjective ขยายทุกสิ่ง Oh, amazing that big black car เห็นไหมคำขยายอย่างเช่น amazing คำว่า big คำว่า black ใช่ไหมครับ big black amazing พวกเนี้ยคำขยายเนี่ยเราเป็น adjective บอกถึงลักษณะบอกถึงนิสัยของคำนามนั้นๆนะครับ โอเค ลองดูครับ สมมุติบอกว่าฉันเป็นคนใจเย็นมาก ๆ เลยคำว่าใจเย็นนะครับคำว่า patient นะครับ มาแต่งประโยคสิ ฉันเป็นคนใจเย็น I am patient. ฉันเป็นคนเด็ดเดี่ยว I am determined. ฉันเป็นคนพึ่งพาได้ไว้ใจได้คำว่า reliable ใส่เข้าไปครับ I am reliable. ฉันเป็นคนสบายสบาย I am easy going. I am easy going. ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างยืดหยุ่น I am flexible. I am flexible นะครับ นี่คือพวกนิสัยต่างๆนะครับ ใช้เป็น adjective ได้นะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ I am ทั้ง 5 แบบนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนประธานนะครับ ก็แค่ต้องสนใจเรื่องของ subject verb agreement เพิ่มเข้าไป คุณก็จะสามารถแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้มากหลากหลายนะครับ ด้วยสูตรทั้ง 5 อันนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์นะครับ แล้วอยากเรียนอังกฤษด้วยตัวเอง ด้วยคอร์สออนไลน์ที่พาคุณฝึกตั้งแต่ไม่มีพื้นเลยนะครับ ฝึกแบบมีโค้ชออนไลน์ช่วยอีกแรงหนึ่งนะ หลักสูตรวิดีโอที่ช่วยคุณเป็น step by step จนพูดภาษาอังกฤษคล่องเองได้ภายใน 1-3 เดือนนะครับ แค่ฝึกทุกวันนะครับ รับรองว่าได้ผลมาแล้วหลายคนมากๆเลย ก็ติดต่อ inbox ของเราเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้Teacher สารตันขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปลกับ English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า